โอเคครับพอดูครับผมทำการทำสูตรก่อนละกันสูตรผมคือบินรอบเกาะมึงดูไว้ไอ้ไว้ว่ามันจะได้หรือเปล่าดูไว้ไอ้ไว้คือกูกู
ไหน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 
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมามามาลุยเลยลุยเลยลุยเลย
เออตามตามไปดูตามไปดูตามไปดู
นี่ไง รอบเกาะแล้วนะ
<laughs> ไอ้แม่งเหมือนงูเลยว่ะ
เหมือนงูไง ปึ๊บอย่างงี้แล้วก็สุ่มนะครับคนดู
เออ
let's go มึงดูตาแวววาวของกู let's go ครับผมมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลย
โอเค
มาลุ้นกันเลยร้าน First Shop นะครับผมตอนนี้เนี่ย rate อยู่ที่เจ็ดเลยนะคนดูครับระบบนะครับผมมี วี ไอ พี Server แล้วก็ ไอ ดี Pass นี่นะครับและมีบริการฟาร์ม map ต่างๆด้วยนะคนดูนะครับผมหรือว่าบริการกดผลต่างๆนี่นะครับผมนะกด item ต่างๆหรือว่า game pass นั่นเองนะครับผมหรือว่ามีบัตรบริการเติมเกมนี่ครับผมแล้วก็มีจำหน่าย ไอ ดี เกมด้วยนั่นเองนะครับผมอย่าลืมนะครับผมมาใช้บริการร้าน First Shop ด้วยกันนะครับผมลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมดวงอาทิตย์โคตรเท่ไอ้ไว้ไอ้ไว้มันอยู่ไหนวะ ไว้ไว้มันอยู่ไหนเนี่ย
ผมอยู่กับอลิสบอร์ดว่ะแป๊บนึงกำลังไป
เอ้า ไอ้ห่าเอ้ยโอ้โหกูเปิดคลิปอย่างเฟี้ยวเลยโอ้โห
เร็วเร็วเร็วแป๊บเดียว
กูต้องรอมึงใช่ปะเนี่ย อย่างชอบเลย
แล้วจะถึงแล้ว
เฮ้ยไว้มาแล้ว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 โอเคโอเคโอเคถึงแล้วใช่ไหม
ถึงแล้วถึงแล้ว <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับโอเค โอเคนะครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับก็วันนี้เนี่ยอยู่ผมเหมือนเดิมนะครับผม KINGNONKD แล้วก็ มึงอยู่ไหนมาไว้
ไอ้ไว้ นี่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 มาสุ่มผลแล้วนะต้องสุ่มผลแล้วนะ
ไหน มึงใจเย็นๆดิโอ้โห ยังไม่ได้บอกคนดูเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้เราทำการมาสุ่มผลปีศาจเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับคือว่ามีคนล้อผมว่าไอ้อ้นสายเกลือมึงกระจอกเกินไปมึงโคตรกระจอกเลยมึงสุ่มประมาณแบบร้อยยี่สิบผลมึงยังไม่ได้ผล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
legend ผมขอโทษนะว่าคือแบบผมใช้ดวงไปหมดแล้วนะคนดูโอเคนะครับผมถ้าเกิดว่าอยากเพิ่มดวงให้พี่กดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามคลิปนี้ด้วยกันอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยโอเคใครพร้อมแล้วก็ยังไงไว้
ไปลุยกันเลย
<laughs> ไปลุยกันเลยเลย let's go ไปดูกันเลยครับผมคนดู เอาละตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็ไลฟ์สดเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเอาละผมทำการมาลุ้นแบบเหรียญก่อนละกันวันนี้เราสุ่มก็รวมๆกันก็เยอะอยู่พอสมควรอุ้ยได้เลยว่ะมีโชคนะเนี่ยก็ประมาณเท่าไหร่วะไว้ พี่สุ่มได้ประมาณอ่าหกสิบสามกว่าผลนะเองได้ประมาณเจ็ดสิบกว่าผลนะคนดูเอางี้ดีกว่าคลิปนี้ตีไปแปดสิบผลไว้คนดูนะครับอ่ะก็แปดสิบผลวันนี้เราทำการสุ่มเลยเราจะได้หรือเปล่านะ Legendary นะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับไว้ได้ยังแล ได้ยังได้ยัง
ไม่เลยพี่ว่ะโอ้โหได้ดันคอมมอนอ่ะ
กระจอกจัดเลยโอ๊ย
เอ้ยเกินเกินเอาได้แล้วครับเอ้ยทำไมอ่ะ
เฮ้ยได้แล้วเหรอ เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเฮ้ยเป็นเฮ้ย
ได้แล้วครับ เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
legend ผ่าน
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้ legend มาได้เป็นอะไรไม่รู้ <laughs> ได้เป็นผลอะไรไม่รู้สีเขียวเฮ้ย legend ผ่านโอ้ legend ผ่านบ่อยมากโอ้โห legend ผ่านนี่กูแบบตกใจมากเลยอะ
ได้แค่ผ่านแต่ไม่ได้จับจอง
ไม่ ใช่อันนี้ไม่ได้จับจองคือแบบซ้ำเฮ้ย legend ผ่านโอ้โหผ่านรัวๆเลยขนลุกเลยคนดูขนลุกเลยคลิปนี้น่าจะได้นะนะผมรู้ละ วันนี้แม่งแบบว่ามันควรจะได้คนดูนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวอีกไม่นานนะ ไว้เองจะจากลาช่องพี่เลยใช่ไหม
อะไรวะ
เอางี้ดีกว่าคนดูครับเดี๋ยวผมทำการมาบอกเนาะไอ้ไว้เองจะไปไหนนะไว้บอกคนดูไป
จาก ไปไหนไปไหนวะอ๋อ
นั่นไง
ผมผมจะไปเที่ยวหัวหินครับไปเที่ยวหัวหินครับ
อวดคนดูเนาะโอเคนะครับผมก็ ไอ้ไว้อาจจะไม่ได้ลงคลิปนะกับผมไม่รู้อะน่าจะได้ลงอยู่แหละแต่ก็เดี๋ยวเรามาดูนะว่าไว้จะหายไปกี่วันนะครับโอเคคนดู
ตาม
สามวันใช่ไหมแต่ว่าน่าจะได้ออกคลิปพี่อยู่
โอ้ เชี่ยแม่ง
ถ้าเกิดว่าได้นี่คือแบบกูตะโกนเอาไว้นะเบ้งโอ้ uncommon ไม่หยุดเลยเอาไว้ โอ้แล
โอ้
แลมานิดเดียวเองอะแลมาแค่ผลเดียวเองอะอะไรวะ
อะไรวะ
เลื่อยแลสองผลแล้วบ่นมาปุ๊บ <laughs> บ่นปุ๊บมาปั๊บบ่นปุ๊บมาปุ๊บอย่างนี้เลยว่ะ เออ เอาดีกว่าเอาดีกว่า เบ้งโอ้ uncommon ไว้มึงได้อะไรบ้างตอนนี้หมดหรือยัง
ได้แรงแค่หนเดียวเองว่ะ
หมดแล้วโอ
ยัง
อ๋อตกใจ
ระดับ
ค่อยๆสุ่มค่อยๆสุ่มไป
ไม่หมดง่าย
แปลงร่างก่อน
ๆเออ ก็ชิวๆอยู่แล้วอะครับแบบ
กลัวผล
ทำสูตรไปเรื่อย
กลัวหัวมังกรจู้เลยจู้เลยกลัวจู้อย่างนี้เลย
ๆทำสูตรกันทำสูตรกัน
เนี่ยมึงเห็นไหมมึงเห็นตาตากูไหมฮะ มึงเห็นตาอันโหดร้ายกูไหม มึงต้องให้กูแล้วแหละ
โอ้โหโคตรดุดัน
อ่ะ กูสุ่มเลยกูสุ่มตรงหน้ามันเลย โอ้โหได้เลยได้เลยได้เลยนี่ไงกูเอาสายตาขู่เฮ้ยกูว่าได้เหรอไว้
ได้แล้วมั้งเนี่ย
มา
ทำสูตรสูตรก่อน
สาม สองหนึ่ง let's go มากูว่าได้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  legend มาแลมาเฮ้ยถือว่าดีนะเนี่ยเอาจู้หน้ามัน นี่ไงนี่ไง
เอ๊ะอะไรมาว่ะ
ลุยลุย ลุย
โอเคโอเคไปไปไปกิ้งรอบเกาะกันสูตรสูตรสูตร
ลุย หาไอ้เกลือมีคนบอกว่าเกลือด้วยนะแต่ผมคิดว่ายังไม่เกลือเลยนะครับผม ยังดีอยู่ยังมาอยู่ยังมาอยู่ legend รู้สึกไม่ผ่านเลยนะคุณดูครับ legend ไม่ผ่านนะตอนนี้นะครับผมเฮ้ยมังกรจับผลได้ด้วยเหรอ <laughs> มังกรจับผลได้ด้วยว่ะชอบมากเลยเอาละต่อเลยครับ เปิ๊บเปิ๊บ ปึ๊บ common นะครับผม ผมเอาหัวมังกรจู้แบบนี้ยัง common อยู่ common เกิลหรือเปล่า ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ legendary ไม่มาเลยครับคนดู
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแม่ง
ไว้กูกูเกือบตะโกนลั่นบ้านแล้วนะ
เฮ้ยเกือบได้โอ้โหเดี๋ยวเราไปทำสูตรก่อนไปทำสูตรก่อน
ใช่เออ ฮะใช่เหรอมีมีสูตรด้วยเหรอเฮ้ยได้เลยได้เลยได้เลยแล้วได้พี่ได้เลยโอเคครับพอดูครับผมทำการทำสูตรก่อนละกันสูตรผมคือบินรอบเกาะนี่กูดูนะ มึงดูไว้ไอ้ไว้ว่ามันจะได้หรือเปล่าดูไว้ไอ้ไว้คือกูกู
ไหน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 
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมามามาลุยเลยลุยเลยลุยเลย
เออตามตามไปดูตามไปดูตามไปดู
นี่ไง รอบเกาะแล้วนะ
<laughs> ไอ้แม่งเหมือนงูเลยว่ะ
เหมือนงูไงเหมือนงูไงแล้วกูก็เอานี่
เออมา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 
กูก็จะเอาหัวมันจู้มันจู้มันจู้มันปุ๊บอย่างงี้แล้วก็สุ่มนะครับคนดู
เออ
let's go มึงดูตาแวววาวของกู let's go ครับผมมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลย
โอเค
มาลุ้นกันเลยมาลุ้นกันเลย กูอยากได้แบบไว้ ถ้าคลิปนี้ผมไม่ได้ legend ผมควรจะพอกับโปรเจกต์นี้ว่าคนดู แต่ถ้ากดไลค์กันเยอะๆผมอาจจะมาก็ได้นะ แต่ผมเจ็บกับโปรเจกต์นี้ไปหลาย Robux มากๆนะรวมๆไปแล้ว ถึงหมื่น Robux คนดู จริงๆ
โคตรเยอะเลย
แบบ แบบมันต้องลงทุนน่ะคนดูเข้าใจปะ คือดูดิ กูกดอัญมณีไม่มีการออกเลยนะหรือแอดมินเขาแก้วะ ฮะ ไว้
ไม่รู้เดี๋ยว
สุ่มแบบนี้ไม่ไม่ได้ legend อย่างเงี้ยมันมีไหมคือผม ผมไม่เคยเห็น legend ผ่านผมเลยอะคนดูตั้งแต่อัปเดตมา ตั้งแต่อัปเดตมาผมไม่เคยเห็นเลยนะปึ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ common common uncommon uncommon แล้วก็ common uncommon uncommon คืออะไรวะ
อะไรพี่
มันจะวนอยู่อย่างนี้ไม่ได้ด้วยไว้ ทุกวันน่ะทุกวันทุกครั้งเลยอะ สี่สิบผลเลยนะเว้ย โ
โหแม่
ห กูเริ่มหัวร้อนละ ผมรู้แล้วว่าผมต้องทำไง คุณดู มันมีผลใหม่เข้ามาใช่ไหมแป๊บหนึ่งโอเคผมรู้แล้วว่าผมจะทำไงคนดู
ทำไงวะ
ขอ drop ผลอะไรก่อน อ่ะสายฟ้าผมได้สายฟ้ามาได้สายฟ้ามาโอเคผมรู้แล้วว่าผมจะทำไงขึ้นไปข้างบนครับทำการเปลี่ยนผลนะครับ ผลใหม่ครับผมนี่ ระดับ legend มากูต้องขอพลังมึงใช้ละ มา แปลงร่างเลย ในผ้าดูท่าเดินกูก่อนดูท่าเดินกูก่อน
โอ้ไดโนเสาร์พยายามสีดำ
มึงดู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 การท่าท่าเดินดูก่อนแวะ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 แปะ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 มามามามึงดูมึงดูเลยมึงดูเลย
เย้ ก็เท่ก็เท่ เออ
มึงดูเลยไว้
เออตั้งด่าแล้วตั้งด่าแล้ว
มันกระทืบเท้า เฮ้ยมันกระทืบเท้าไม่หยุดเลย เฮ้ยมึงจะไปตีใครวะกูอยากรู้ว่ามันมันตีไม่ได้ไว้มันสุ่มไม่ได้โอเคแปลงร่างเป็นคนแล้วก็สุ่มเลยดีกว่า ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อีกรอบคนดูครับ ปึ๊บปั๊บปึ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 ๊บ ปึ๊บ ไม่ได้ครับ ไม่ได้อย่างเดียวเลย อ๋อคนดูครับ เฮ้ยไว้หรือว่ามันจริงวะ สุ่มแบบเนี้ยแบบอัญมณีผมไม่ไม่เห็น legend ผ่านนะอุ้ยได้แลละ ผมไม่เห็น legend ผ่านนะคนดู เออหรือว่าแอดมินเขาแก้วะเฮ้ย legend ผ่านอยู่ตกใจ
เออเริ่มผ่านแล้วนะ
legend ไม่หยุดอะ legend ไม่หยุดหยุดที่ผมอะ legend ผมขอน่ะคือถ้าเกิดว่าผมไม่ได้คลิปนี้คือผมจะเอาคลิปไหนล่ะคือแบบสงสารผมเพื่อผมแบบทำคลิปเพื่อคนดูทุกคนนะเว้ยคือแบบคนดูก็ต้องรอดู legend ผมตลอดอะแต่แบบแต่แบบ แต่ผมต้องได้นะ แอดมินช่วยผมหน่อยนะแอดมินนะ ก็ถ้าเกิดว่าแอดมินผ่านมาก็ ก็ก็ก็ปรับให้ผมหน่อยเหอะ คือแบบดูดิ คือสมัยก่อนนี่ legend ออกง่ายมาก อันนี้คือยากมากคนดู legend นี่คือไม่ออกเลยนะตอนเนี้ย ออกยากจัด
ไม่เป็นไรว่ะเราได้ของที่เด็กๆอยากได้ว่ะ
เขาว่าเกลือคือคืออะไร
สไปนูไงพี่ผมได้สไปนู
ไอ้ไหนไหนใช่เหรอ
เออผมได้สไปนูมาเมื่อกี้
สไปโนอันนี้สไปโนปะ
นี่ ใช่นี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 ่
โอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้มันเป็นไดโนเสาร์ธรรมดา
นี่กับผมอยู่กับผมนี่
ไดโนเสาร์ก็ถือว่าดีถือว่าดีเลยถือว่าดี
สไปนู
นี่ ไออันนี้
นี่เอ้ย
นี่ ก็ถือว่าดีเลย
อันนั้นทีเล็กอันนั้นทีเล็ก
ค่อยทีเล็กทีเล็กผมได้ทีเล็กมา ถือว่าดีนะทีเล็กก็ก็ก็พอได้นะครับ
เล็กทีเล็กทีน้อย
ที่ใหญ่โอ้โหได้แลมาครับโพโดโอ้โอเคครับเดี๋ยวทำการกดคลิปยาวๆเลยดีกว่านะครับโพโด โอเคครับพอดูครับตอนนี้มันก็เหลืออีกประมาณ สิบเจมนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะ ถ้าไม่ได้คือไม่ได้อูได้แลอยู่ถือว่าได้แลเยอะนะครับผมก็ถือว่าได้แจกแล้วกันเนาะถือว่าได้แจกแล้วกันนะครับผมอันนี้จริงๆนะ ผมจะใช้สูตรเดิมเนาะ คือว่า เข้าเซิร์ฟมาแล้วก็ออกนะไว้เอาเอาสูตรเอาสูตรเดิมเลยนะไว้นะ
ครับผม
โอเคไหม ปึ๊บ uncommon ไม่หยุดเลยอ่ะ โอ้ โอ้ legend ไม่มานะคุณดูตอนนี้ legend ออกยากกว่าเดิมนะ ผมไม่ค่อย ยัดลู่โอเคผมไม่ค่อยจะ เห็นแลออกละแล้วก็ในกลุ่มมันมีขายไหม ในกลุ่มมีขายไหมไว้ลองไปดูให้พี่ดิ
อะไรนะพี่ผลนะ
แต่วันนั้นเองก็ได้ไม่ใช่หรอใช่ปะ เออมันก็แล้วแต่ดวงอะคนดูเหลือสี่
อืม
gem นะครับผมคน legend ผ่านอยู่อะแต่แบบอาตมาเพิ่งมากันเหรอโอ้โหได้แลเลย
<laughs>
เพิ่งมาแล้วเหรออาตมาโอ้โหกูรอตั้งนานไม่มาเลยสักที โอเค หัวโล้นตรงแม่งเลยว่ะเฮ้ย เท่ว่ะ คือ legend มันไม่ออกอ่ะคนดูครับไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยววันนี้เราก็แจกเหมือนเดิมละกัน เดี๋ยวผมทำการปิดคลิปแล้วก็เห็นแบบว่าบรรยากงบรรยากาศละกันนะครับสำหรับวันนี้เนาะโอเคผลสุดท้ายแล้ว ปึ๊บได้ uncommon นะครับผมก็สุ่มไปเหนื่อยมากๆนะครับคนดูมาประมาณนี้เนาะแปดสิบผลนะครับเราก็ได้มาเป็นด้านของอ่าอะไรนะเดินเดินสัมพันธ์อะไรนะที่กูได้
ทีเล็ก
ใช่เหรอทีเล็กเหรอสไปโน
แล้วก็สไปโน
นะครับผมนี่อันนี้ผมได้มาปึ๊บปึ๊บปึ๊บฟีนิกได้นะครับแล้วก็แรงโน้มถ่วงได้ถือว่าดีนะครับผมอันนี้โอเคตอนนี้มันเหลือแค่อย่างเดียวเลยก็คือด้านของเป็นผลปีศาจ Legendary นะครับวันนี้เราไม่ได้อดไปเลยครับไว้ <laughs> ไอหัวโล้นมึงมาช้าเกินไปแต่เราได้รีแต่ว่าเราได้ legend แบบว่าผลเก่านะก็คือเป็นสไปโนโซลัสนั่นเองโอเคครับเดี๋ยวผมทำการให้เด็กๆเข้ามาเลยดีกว่านะครับผมโอเคไว้มาแล้วนะ <laughs> โอเคผมมาเรียงแถวกันเลยเรียงแถวกันเลย เรียงแถวมาเลยอันนี้คือผลไดโนเสาร์ครับนี่เฮ้ยน่ารักมากเลยว่ะเฮ้ยมันเรียงแถวด้วยอ่ะเฮ้ยปึ๊บอ่ะเข้าใครก็ได้แล้วกินเลยนะน้องโอเค
อ่า
เอาเลยครับ เฮ้ยน่ารักว่ะ
เอ้ยเอ้ยผลสไปโนอยู่นี่โอ้โหคืออาตมา
โอเค ไปครับเอาไปเลยครับอ่าใครได้กินเลยครับใครได้กินเลยครับอย่าเพิ่งนะไว้นะ โอเคสไปโน
เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนของของดีต้องเก็บไว้ก่อน
ใครได้แล้วก็ออกไปครับผมอ่าใครกินก่อนอ่ากินเลยกินเลยกินเลยครับใครได้ผลอะไรไปกินเลยครับแล้วออกเซิร์ฟเลย บางคนเขาไม่ออกนะ <laughs> โอเคนะครับผมก็เป็นไงครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ด้วยกันนะใครไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเองก็ได้เองนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเอาไว้นะบ๊ายบายครับผมขอแจกผลแป๊บหนึ่ง
บ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบายครับผม โอเคใครได้แล้วก็ออกด้วยนะ บ๊ายบายครับผมคุณดูครับ
Can't stop the pacer. Make sure it stands up for us wafers. Don't say this out the high five. I see you. No one's gonna buy this bitch. I believe you. Cute as all hell in a literal sense. A bitter pretend. Enemies are all down. The show down. Success. I mean now down Queensland.